อ่ะมีอะไรจะถาม
มันได้
ถามเอาเอาไปอย่างนี้ดีกว่าเป็นเป็นช็อตสั้นๆสมมติคุณถามมันหนึ่งทำให้ดูเสร็จปั๊บ แล้วก็จะได้ตัดคลิปจะคลิปจะได้ไม่ยาวแล้วส่งมาให้ผมด้วยนะผมจะได้ไปดูท่าน
ได้เลยครับผม
อ่ะอยากรู้อะไร
อาจารย์ช่วยสอนผมวิธีน็อกหน้าแบบที่อาจารย์ทำได้ไหมครับว่า
โคเคก
โคเคครับผมคอนเซ็ปต์โคเค
โคโคเคกมันมีอย่างนี้เอาเอาเจอมวยเข่าก่อน ถ้าเจอมวยเข่าก็เข้ามา ส่วนใหญ่มันมันปกติเวลาเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าสองมือเราไม่เราให้จับอยู่แล้วเขาเขาต้องคว้ามือมือหนึ่งเราให้คว้าอยู่แล้ว
โคเค
เนี่ย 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 โคเคก
โคเค
หรืออย่างนี้ก็ได้เนี่ยไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้ ขึ้น
โคเคนี่ใช้กับอะไรบ้างครับใช้ใช้ใช้กับศอกได้ไหมครับ
ใช้ ได้สองมัน
โคเค
นี่ไง ตีตีลงไป ขึ้นมาดิ
ศอกขึ้นก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันนี่ทั้งทั้งศอกศอกเวียงเวียงเวียงศอกมาแบบนี้ไม่เวียงศอกนี้ เห็นไหมเราออกหน่อยหนึ่ง เขาเหวี่ยงมาเราออก
ฟาดลงหน้า
ปั้ง ขึ้น ได้หมดอะ ได้หมดโอเค เวียงศอกแบบนี้มา
โคเค โอ้ sorry ครับ
เนี่ย
ลองขึ้น
ขึ้นขึ้นปั๊บ กระแทก กระแทกไป หรือพอเขาเหวี่ยงมา ปัง เห็นไหมเรา ไม่ให้ เขาสมมติเขาจับได้ จับคอ เราอะถ้า ดูได้ว่าเราสามารถเข้าได้สองมือหรือเข้าได้มือใดมือหนึ่ง ถ้าเข้าได้มือใดมือหนึ่ง ตรงนี้ก็ได้เพื่อให้ปล่อย ปล่อยปั๊บปั้งขึ้น หรือ ไม่ให้ปล่อยเอาเจ็บ ตีนี่ก็ไปเลย ได้หมด หรือ ได้
ไม่ต้องรัดแบบแบบมวยเวทีรัดอย่างนี้ครับผมรัดอย่างนี้แล้วเขาจับตรงข้างหลังอย่างนี้ครับผม
รัดยังไง อ่ะ คืออย่างนี้ อ่า ตัดเป็นช็อตๆไหมเอาเอาแค่นี้
ได้ครับผม